เอาละฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับแอป Bitkub เหมือนเดิมนะฮะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนว่าเงินมันปนกันอะ เหรียญมันปนกันอะเหรียญที่ซื้อไว้อะแต่ละเรทอะ มันปนกันอะแล้วตอนขายอะจะแยกยังไง อ่า มีคนถามมาเนาะ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเนาะ อ่า อาจจะมีเสียงหน่อยนะครับ ฝนมันตกครับ ตกไม่หยุดเลย โทรศัพท์ผมมัน ไอ้นี่ด้วย มันไม่ได้แยกเสียงรบกวนได้เหมือนโปรแกรม โอ บี เอส บนโน้ตบุ๊กด้วยอะ เดี๋ยวผมหาเหรียญสาธิตก่อน ว่าจะเอาเหรียญไหนมาทำเป็นตัวอย่างดี เดี๋ยวสักครู่นะ เอาเป็น เอาเป็น แอล ที ซี แล้วกัน ก็คือสมมุติว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาตัวที่มันติดดอยด้วย เพราะว่าเขาถามว่ามันติด มีคนถามว่าถ้ามันติดดอยอยู่อะ ก้อนเนี้ยติดดอย ก้อนเนี้ยไม่ติดดอยอะ แล้วมันจะขายยังไง ก็ เอาแค่ปริมาณมาครับ แล้วแยกเรทแค่นั้นเอง ก็คือเดี๋ยวผมต้องเอาดูที่มันปนเรทกันอยู่อะ อ่า เนี่ย เอา เอา BNB แล้วกัน อ่า BNB เนาะ เพราะผมเข้าหลายเรท นี่นะ BNB นะ คำถามนี้ คำ ปัญหาที่เขาเจออะ ก็คือว่า ก็คือเนี่ย เอ่อ ตอนเนี้ยผมมี Binance เนาะ หรือ BNB อ่ะ อยู่ที่ สามสิบสาม ตัว อ่า สามสิบสาม ตัว ปัญหาที่คนคนนั้นเจอนะ BNB ผมอ่ะ มันมีอยู่ สามสิบสาม ตัว เห็นไหม เห็นไหม มีอยู่ สามสิบสาม ตัว สามสิบสาม ตัว ปริมาณคือ สามสิบสาม ตัว ซึ่งไอ้ สามสิบสาม ตัวเนี้ย มันเข้ากันคนละเรทเลย บางตัวเรท สองหมื่นแปดร้อย บางตัวผมดอยที่ สองหมื่นแปดร้อย นะ บางตัว สองหมื่นแปดร้อย บางตัว เก้าพัน บางตัว แปดพัน บางตัว หมื่นห้า หมื่นเจ็ด หมื่นหก อ่า เดี๋ยวผมให้ดูเรท ทีเนี้ย แล้วตอนขายอ่ะ จะแบ่งขายอ่ะ บาง บาง คือแบบ เงินมันมากองรวมกันอ่ะ BNB สามสิบสาม ตัวเนี้ย มันกองรวมกันอยู่อ่ะ มันกองรวมกันอยู่ แล้วจะแบ่งขายยังไง ไม่ให้มันไปโดนไอ้เรทที่ยังดอยอยู่ ซึ่งเขา เขางงไง วิธีเนี้ยไม่ยาก คุณก็เข้ามาที่ประวัติเนาะ เข้ามาที่ประวัติ จะ แล้วทีนี้มันก็จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ BNB มันอยู่ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้นะมันอยู่ หมื่นห้าพัน มันจะมีเรทที่เข้าตอน เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ย คือเหรียญมันกองรวมกันอยู่อะ เก้าพันหก เก้าพันเจ็ด ก็ง่ายๆเลย ตอนนี้ BNB มันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมล่ะ หมื่นห้าพัน เราก็ไปดูว่ามีมี rate เท่าไหร่บ้าง มีไอปริมาณอะที่ปริมาณเนี่ยไอศูนย์จุดปริมาณของมัน ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งสองสอง เนี่ย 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 อันนี้คือ rate ที่เราเข้า เก้าพัน เข้า เก้าพัน เนี่ย อันนี้เข้า แปดพัน ตอนนี้มันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม ก็แสดงว่าไอ้พวกเนี้ย ไอ้ปริมาณเท่านี้เนี่ย มันสามารถขายได้หมดเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอ้แต่ละไม้ที่เราซื้อมาเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย สามสี่ไม้เนี่ย ขายได้หมดเลย เพราะตอนนี้ Binance มันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน พวกเนี้ยเข้าตอน เก้าพัน เก้าพัน rate ซื้อนะ price เนี่ย ตรงเนี้ย แปดพัน อันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าๆ พวกเนี้ยสามารถนำไปขายได้หมดเลย ก็แค่พิมพ์จำนวนตรงนี้เข้าไปเนี่ย เพราะ เพราะเงินมันกองรวมกันอยู่แล้วอะ เงินมันกองรวมอยู่แล้ว อันนั้นไม่ อันนั้นไม่ต้องไปคิดเยอะ เอาแค่ปริมาณตรงนี้ครับ ปริมาณของมันอยู่ตรงเนี้ย ไปขายแค่นั้นเอง แต่ต้องดู rate ก่อนนะ rate ที่เราซื้อเนี่ย rate ที่เราซื้อ แล้วก็ แต่ว่าเนี่ย แต่ว่าอย่างตอนนี้มัน หมื่นห้าพัน ใช่ไหม BNB หมื่นห้าพัน แต่อันเนี้ยมันเข้าตอน หมื่นหกพัน เนี่ย เข้าซื้อตอน หมื่นหกพัน อันเนี้ยก็ขายไม่ได้ ก็ไม่ต้องเอาปริมาณตรงเนี้ย เนี่ย ปริมาณตรงเนี้ยห้ามเอาไป ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ย ก็ไม่ต้องเอาไปพิมพ์แค่นั้นเอง ไม่ต้องเอาไปพิมพ์ อันเนี้ย หมื่นเจ็ดพัน ก็ยังดอยอยู่ ยังขายไม่ได้ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สองหก ก็ไม่ต้องเอาไปพิมพ์แค่นั้น ไม่ต้องเอาไปพิมพ์ขาย เดี๋ยวนะ นี่ไง อ่า เจอละดอยสูงสุดที่ซื้อเลย BNB สองหมื่นแปดร้อย นี่ สองหมื่นแปดร้อย ไอ้ ศูนย์จุดสองเก้าสองเก้าแปดเจ็ดแปดหนึ่ง เนี่ย ตรงเนี้ยก็ไม่ต้องเอาไปพิมพ์ขายแค่นั้นเอง ส่วนตัวที่มันหลุดดอยแล้วอะ ที่มันหลุดดอยแล้วเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย เข้าตอน เก้าพัน กว่าเนี่ย ก็สามารถนำไปขายได้เลย ก็โดยการดูเนี่ย ดู rate ดู rate ของมัน ว่าเออ เข้าตอน เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะ อ่า จำนวนทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งสองสองห้าหก เดี๋ยวผม ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งสองสองห้าหก อ่า ผมก็เอาไปขายเลย นี่ครับ ก็มาพิมพ์ขาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสองห้าหกหก ใช่ป่าวะ อ่า แล้วก็ขายเลย หมื่นห้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ฮะ หรือไม่ก็ขาย สองหมื่น ก็ได้ อ่า เนี่ย เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ปริมาณ ไอ้ปริมาณตรงนี้เนี่ย มันคือปริมาณที่หลุดดอยมาแล้วอะ เราก็แค่ปริมาณของมันอะมาพิมพ์ ส่วนไอ้ไม้ไหนอะที่มันยังดอยอยู่อะ ก็ไม่ต้องเอามาแค่นั้นเอง มันไม่เกี่ยวที่ว่า BNB ซื้อแล้วมันไปกองรวมกันนะ อันนั้นไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับปริมาณเนี่ย ปริมาณที่เราได้มาเนี่ย จำนวนตัวที่เราได้มาเนี่ย กับเรทแค่นั้นเอง ถ้า ถ้าไม้ไหนที่มันหลุดดอยแล้วอ่ะ มันก็สามารถเอาไปพิมพ์ขายได้เนี่ย เนี่ย อย่างเช่นไอ้ศูนย์จุด ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย กับสี่จุด ศูนย์แปดสามหนึ่งเนี่ย ก็มาบวกกันก็ได้แล้วไปขาย เพราะมันเป็นเรท มันเป็นไม้ที่เข้าตอน เก้าพัน กับ เก้าพันหก เก้าพันเจ็ด กับ เก้าพันหก แต่ว่าไอ้อันไหนที่มันยังดอยอยู่อย่างเช่น อย่างเช่น เนี่ย ไอ้ก้อนนี้เนี่ย หมื่นหก เนี่ย ก็ไม่ต้องเอาไปพิมพ์ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไอ้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แค่นั้นน่ะ อ่า แยกไม้ เขาเรียกว่าแยกไม้ขายประมาณนั้นน่ะ แบ่งขาย แยกไม้ขาย แยกไม้ที่มันหลุดดอยแล้วอ่ะ ส่วนไม้ที่มันยังดอยอยู่อย่างเช่นเนี่ย เนี่ย ไอ้ไม้เนี้ย หมื่นเก้า กับ หมื่นเจ็ด เนี่ย ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไอ้ศูนย์จุดห้าแปดแปด เนี่ย ก็ไม่ต้องไปพิมพ์ แค่นั้นเอง ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้าสอง เนี่ย ไม่ต้องเอาไปพิมพ์ ไม่ต้องเอาปริมาณของตรงเนี้ยไปใส่ อ่า ไม่ต้องเอาปริมาณจำนวนตรงเนี้ยไปใส่แค่ เออ ไม่ต้องเอาจำนวนตรงเนี้ยไปใส่แค่นั้นเอง ตอนขายอ่ะ มันปนกันอยู่แล้ว มันเหรียญน่ะที่ซื้อมา มันกองรวมกันอยู่แล้ว แต่ตอนขายอ่ะ เราแบ่งขายเป็นจำนวน เป็นปริมาณ แล้วก็ดูเรทแค่นั้น อ่า ดูเรทราคา ตอนเราซื้อกับตอนเราขาย ไม่ ไม่งงใช่ไหมเนี่ย หรือผมพูดงงเปล่าวะ เพราะว่าผมก็เข้าใจนะว่าเขางงอ่ะ ว่าเงินมันประมาณว่าเงินมันกองรวมกันเนี่ย แล้วจะแบ่งยังไง บางก้อนติดดอย บางก้อนไม่ติดดอย ก็แบ่งเป็นก้อนๆไปเลย ก้อนไหนหลุดดอยแล้วก็มาพิมพ์ขายเลย เอามาพิมพ์ขายในนี้เลย จำนวนเท่าไหร่ที่มันหลุดดอยแล้วอ่ะ ก็มาพิมพ์ขายได้เลย ใส่จำนวนเข้าไป ใส่ราคาเข้าไป ส่วนก้อนไหนหรือจำนวนไหนที่มันยังติดดอยอยู่อ่ะ ก็ไม่ต้องเอามาพิมพ์แค่นั้นเอง โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ น่า น่าจะเข้าใจเนาะ โอเค คลิปนี้ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมจะไปหาอะไรกินละ ขอบคุณมากครับ